ดูชะอมไร้หนามครับหนามน้อยนะครับไม่ใช่ไม่หนาม ที่ปลูกได้เกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ ปรากฏว่ายอดเดินดีมากครับยอดสวยมาก ครับก็สั่งมาจากเพจนะครับ Facebook ในกลุ่ม ปลูกชะอมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชที่น่าสนใจอีก ตัวหนึ่งนะครับชะอมนะครับ เป็นชะอมหนามน้อยนะครับก็ซื้อกิ่งมาแปดบาทนะครับผม นี่ก็เริ่มแตก แตกยอดอ่อนนะครับ ปุ๋ยนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับก็คือ เอาลงดินเลยนะครับ ขุดขุดลงดินเลยนะครับ ก็มีชุดที่สองนะครับที่ปลูกตามมาทีหลังนะครับ นี่ก็เริ่มแทงยอดอ่อนก็เป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนนี้โอกาสรอดก็ถือว่าสูงนะครับ นะครับ กิ่งนี้เป็นไรเนาะ กิ่งนี้เหมือนแห้งๆเลยนะมันจะไม่รอดหรือเปล่า ก็ต้องมาระวังพวกสัตว์เลี้ยงนะครับที่เข้ามา ก็ถือว่าแต่ก็โตอยู่ครับ ชมปลูกง่ายครับ กิ่งตอน ชะอมไร้หนามเอ้ยชะอมนอนน้ำน้อยหนามน้อยนะครับ อ่า เป็นกิ่งตอนนะครับเก็บบรรยากาศมาชมครับ ดูแลง่ายครับ ดูแล้วดูแลง่ายมากนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ